สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ เราจะไป มหาลัยกันนะครับ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศ ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันที่ฝนตกพอดีเลย อากาศค่อนข้างเย็น ชุ่มฉ่ำ วันนี้เราก็จะลองทำคลิปแบบว่าถ่าย one day ไปเรื่อยๆนะครับ แบบเป็นคลิปชิลๆสบายๆ ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศของงานนะครับ ให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่ มันถ่ายไม่ได้จริงๆ หรืออะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ซึ่งแม่เราบอกว่ามันเป็นสะพานสังฮีอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่แน่ใจ คลิปนี้นะครับ เราจะพากไปเรื่อยๆเนาะ เดินทางจากกรุงเทพไปศาลายาคือ ระยะทางไม่ไกลมาก แต่รถค่อนข้างติด เพราะว่าเราต้องผ่านตรงที่มันเป็นอนุสาวรีย์เนาะ และนี่ก็ถึง มหาลัยเรียบร้อยแล้ว เย้ กว่าจะถึงศาลายา อยากจะหลับไปสัก 45 ล้านตื่น นี่เราก็เจอเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยได้เดินขึ้นไปที่หอประชุมนะครับ ร้อนมาก บวกกับรองเท้าแคชชูที่กัดเท้าเรา นี่ทุกคนก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่ลานจอดรถข้างล่างก่อน เพื่อที่จะรอรอบแรกให้เสร็จก่อน เพราะว่าของเราเราจะเป็นรอบที่2 อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของแต่ละคณะ มันจะมีประมาณ 4-5 คณะ เราไม่แน่ใจ ส่วนเราอยู่คณะ RA นะครับ อันนี้เป็นของที่ระลึกเนาะ เป็นกระเป๋าข้างในมีแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็มีแก้วพลาสติก คือดีมากแก้วพลาสติก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ เราได้นั่งที่แบบว่า หลังสุดๆเลย ซึ่งมันดีมาก มันได้เห็นบรรยากาศทุกอย่าง
คนที่ร่วมกิจกรรมในมหาลัยทุก ๆ อย่างเลยครับ มีอะไรให้ร่วมเราไปหมดตอนนั้นอยู่ที่วิทยาเขตการเนาะกิจกรรมหลากหลายวันหนึ่งเราเจอสัตว์ป่าบาดเจ็บ เราไม่อยู่เฉยครับ ไปจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดผลกระทบ
อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นผู้อำนวยการเหรอ เขาทำคลิปแบบน่ารักมาก แบบว่าขับรถแทรม คือรถแทรมเหมือนในมหาลัยอื่นมันก็จะมีเป็นรถประจำทางที่มันจะวิ่งอยู่ในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ น่ารักมาก พอเปิดม่านมาคือเราตกใจมากแบบว่าไม่คิดว่าจะเอามาจริงๆ
ท่านผู้มีเกียรติครับ
และแต่ละคนคำขวัญคือปังมาก
ไหนครับ ขอเสียงเด็ก MT ทั้งเทคนิคการแพทย์รังสีเทคนิคหน่อยครับ พี่มีความในใจจะบอกพวกเรา ทุกวันที่พี่ตื่นมา พี่จะรักแต่เด็กเทคนิค แต่บ่ายวันนี้พี่ปันใจ พี่รักเด็กๆปีหนึ่งมหาลัยมหิดลที่อยู่ในห้องนี้ทุกคนเลย รักนะจุ๊บ
ฉุกเฉินคณะแพทย์
บางทีอาจไม่ใช่อาจารย์ของคณะไหนหรือของใครนะครับ แต่ก็พร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ
แล้วก็มันจะมีการแสดงนะครับ เป็นการแสดงเขาเรียกอะไรแสดงละครเวทีของคณะ
ลูก
อะไรไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แหละก็แสดงดีมากเหมือนเราได้ดูหนังจริงๆเลยแบบว่าเขาไม่มีความเขินหรืออะไรเลย
เออ อย่าลืมยาสีฟันด้วยนะแปรงสีฟันแล้วก็กรรไกรตัดเล็บ อ๋อ อีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยกรรไกรตัดเล็บขบจ้ะเพราะว่าเธอเล็บขบตลอด
ขนลุกมากๆอะไรเงี้ย
แล้วก็อ๋อเนคไทเข็มขัด
เพื่อนเรานี่น้ำตา
แล้วก็เข็ม
โอ้
คลอเราก็
แล้วก็
ยแม่
น้ำตาคลอเหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็ไปซื้อใหม่ได้ไหม
โอ้ยเราจะไปเสียตังค์ทำไมเล่า
แม่เดี๋ยวมันก็หมด
หมดอะไรล่ะก็เนี่ยเราจะใช้ตังค์ให้เปลืองเดี๋ยวเผื่อจะต้องอ่านหนังสือทำอาหารกินนู่นนี่อยู่กับเพื่อนอีกลูก
แล้วก็มันจะมีการแสดงนะครับ เป็นการแสดงเขาเรียกอะไรแสดงละครเวทีของคณะ อะไรไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แหละก็แสดงดีมากเหมือนเราได้ดูหนังจริงๆเลยแบบว่าเขาไม่มีความเขินหรืออะไรเลย
เออ อย่าลืมยาสีฟันด้วยนะแปรงสีฟันแล้วก็กรรไกรตัดเล็บ อ๋อ อีกอันหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยกรรไกรตัดเล็บขบจ้ะเพราะว่าเธอเล็บขบตลอด
ขนลุกมากๆอะไรเงี้ย
แล้วก็อ๋อเนคไทเข็มขัด
เพื่อนเรานี่น้ำตา
แล้วก็เข็ม
โอ้
คลอเราก็
แล้วก็
ยแม่
น้ำตาคลอเหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็ไปซื้อใหม่ได้ไหม
โอ้ยเราจะไปเสียตังค์ทำไมเล่า
แม่เดี๋ยวมันก็หมด
หมดอะไรล่ะก็เนี่ยเราจะใช้ตังค์ให้เปลืองเดี๋ยวเผื่อจะต้องอ่านหนังสือทำอาหารกินนู่นนี่อยู่กับเพื่อนอีก
ตกหลุมรักรอบที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร มองมองไปก็เห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมด เหมือนโดนสะกด สวัสดีครับ โอ้โหเสียงดังเชียว สวัสดีครับผมภูมิแก้วฟ้าเจริญนะครับ วันนี้เรามาสนุกกันไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ5เพลงกันเลยทีเดียว เพลงนี้ตกหลุมรักรอบที่ลานร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อนอดทนเอาไว้ก่อนควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอกตอนนี้ เอาใจเป็นตลกไว้ให้เธอเท่านั้นเธอเป็นคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกวันน่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไว้
มีคนฟังเพลงนี้และชอบเพลงนี้เลยส่งเพลงนี้มาให้เธอ เขาคิดว่าคำร้องและทวนเธอดังขึ้นมีไหม ไม่รู้ว่าเขา คิดถึงไม่เป็นไรร้องไหมฮะ เอาไม่ร้องพี่ตากล้องร้องไหมครับ พี่ตากล้องยังหลงเลยนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อ คณะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับและถ้าเพลงนี้มันดังขึ้นมีไหม ไม่รู้ว่าเขา
เพลงนี้ทุกคนรู้จักกันนะคะ ต้องช่วยหนูร้องนะ
อุ้ยใช้คำว่าหนูอ่ะ
เป็นแบบนี้ร้องว่าอะไร อ้าวมันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ อ๋ออ๋อมันเกี่ยวกัน
เยี่ยมมากตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า พร้อมมาก เยี่ยมมากครับทุกคน ฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉันอยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้
ก็คือตอนนี้เราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็กำลังกลับบ้านนะครับ ก็คือขออนุญาตถอดเนคไทแล้วก็ดึงแขนเสื้อขึ้นเพราะว่ามันร้อนมาก มันร้อนแบบร้อนโคตรโคตรโคตรของโคตรร้อนเลย แต่ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศในปฐมนิเทศให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่เขาห้ามถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายไม่ได้ ทีนี้ก็สำหรับคลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าสั้นมากๆ <laughs> เพราะว่านึกได้ก็จะพยายามถ่ายบวกกับแบตหมดด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนี่ยด้วยเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
แต่แตงโมอยู่ที่น้ำเราอยู่ข้างบน